สวัสดีค่ะ FC ในประเทศและ FC ต่างแดนที่รักทุกๆท่านค่ะ วันนี้ช่องนิดวีแฟมิลี่จะมาชวนเพื่อนๆ FC ร่วมแรงร่วมใจกันไปให้กำลังใจท่านทนายเกิดผล ไปกับท่านทนายสมเกียรติพร้อมๆกันเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
วันนี้ขออนุญาต นะครับ ทุกท่านนะครับในการพูดคุยถึงพี่เกิดผลสักนิดนึง ในฐานะทนายความรุ่นพี่ผมนะฮะแล้วก็เคยเจอกัน เคยทักทายกัน นะครับที่กกอก พี่เกิดผลป่วยหนักนะฮะ นะครับตอนนี้ป่วยหนักนะครับเป็นโรคไตระยะสุดท้ายนะครับทุกท่าน เดี๋ยวจะมาเล่าถึง ความรู้สึกนึกคิดของพี่เกิดผลได้ฟังนะฮะ ซึ่งผมขอยกย่องนะครับ ผมขอเอาใจช่วยนะครับจริงๆเรื่องนี้รู้มาตั้ง 2-3 วันแล้วล่ะนะครับแต่วันนี้ อยากจะพูดถึง นะครับเคารพในน้ำใจของพี่เขา ทำไมผมถึงพูดคำนี้ว่า เคารพในน้ำใจของพี่เขาเดี๋ยวจะมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันว่าทำไม ป่วยเป็นโรคไตระยะ4ระยะสุดท้ายแล้วครับ ระยะสุดท้ายมันก็คำว่าสุดท้ายมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เป็นห่วงเป็นใย นะครับเป็นห่วงเป็นใยฮะในฐานะที่เป็นทนายด้วยกัน ในฐานะที่พี่เขาเองก็เป็นคนอัธยาศัยดีมาก ผมเคยเจอพี่เขาที่บ้านกกอก นะครับครั้งหนึ่งตอนที่พี่เขาเดินทางมากับภรรยาหรือไงเนี่ย เจอกันแล้วก็มีการทักทายกันแล้วก็พูดคุยกัน นะครับพี่เกิดผลเป็นคนอัธยาศัยดีมาก นะครับ คือข่าวไทยรัฐและข่าวต่างๆในหน้าหนังสือพิมพ์หรือหน้าทีวีสื่อโซเชียลนะ ก็ มีการลงข่าวของพี่เกิดผลว่า พี่เกิดผลเนี่ย ได้มีการล้มป่วยลงไปในเรื่องของการเป็นโรคไต นะครับโรคไตระยะสุดท้ายเห็นปุ๊บผมก็เลยรู้สึกว่า อยากจะพูดถึงพี่เขา ในฐานะที่พี่เขาก็เป็นทนายเพื่อมวลชน เป็นทนายเพื่อประชาชนช่วยเหลือคนมาหลายคดี นะครับแล้วก็ในส่วนตัวเนี่ยได้เจอพี่เขาหนึ่งครั้ง คือได้เจอกันหนึ่งครั้งที่กกอกแล้วกัน แล้วก็ได้มีการยิงพูดคุยกัน นะครับมีการถ่ายรูปร่วมกัน นะครับผมจำได้ นะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับ แล้วก็เห็นในข่าวนะครับ เห็นในข่าวบอกว่า ขณะมีคนที่จะ บริจาคไตให้นะครับหรือมีการ ยื่นมือให้ความช่วยเหลือในการปลูกถ่ายไต พี่เขาปฏิเสธนะครับโดยให้เหตุผลว่า ตนเองเนี่ยได้ใช้ชีวิตมาคุ้มแล้ว นะครับปฏิเสธเนี่ย เงินและไตที่ดี และไตเพื่อปลูกถ่ายกับทนาย นะครับหรือว่าผมใช้ชีวิตคุ้มแล้ว มีผู้ใจบุญเมตตาจะบริจาคไตให้ผม ผมได้ขอบคุณ และอนุโมทนาในกุศลจิตครั้งนี้ 3-4 ท่าน แต่ผมไม่อาจรับความปรารถนาดีตรงนี้ได้ ทุกท่านครับ อันนี้คือหัวจิตหัวใจของทนายเกิดผลพี่เกิดผล ที่ ไม่อยากจะรบกวน นะครับแล้วก็เหมือนกับ ปรง นะครับปรงในสังขารตัวเองว่า ตัวพี่เขาเองป่วยอย่างนี้เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าเขาใช้ชีวิตมาคุ้มแล้ว แล้วก็ขอใช้ชีวิตที่เหลืออยู่นะครับตามสภาวะที่พี่เขาเป็น นะครับ ถือว่าหัวใจของพี่เขาเป็นหัวใจเพชร นะครับในส่วนของ ปัญหาความขัดแย้งของพี่เกิดผลกับทนาย อีกท่านหนึ่งที่มีความไม่เข้าใจอะไรกันผมขออนุญาตผ่านนะครับ สาเหตุที่ผมขึ้นไลฟ์ตรงนี้เนี่ยนะครับ เพื่อที่อยากจะเตือนทุกท่านอยากจะเตือนพี่น้องอยากจะเตือนตัวผมเอง นะครับว่าอะไรครับ ว่าให้เราเนี่ยระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับร่างกายสุขภาพของเรา อย่าประมาทกับการใช้ชีวิต นะครับเพราะโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันมาโดยที่เราไม่รู้ตัว นะครับโรคไตเนี่ยแม้จะมีการรักษาโดยการฟอกไตได้ แต่ก็ทรมานมากนะครับผมได้ยินคนที่เป็นโรคไตบอกว่า ฟอกไตแต่ละที 2-3 วันฟอกที 2-3 วันฟอกทีและโอกาสที่จะ มีอาการแบบไตวายเนี่ยเฉียบพลันเนี่ยมันมีได้ นะครับเพราะฉะนั้นเราท่านทุกคนเลยพี่ๆน้องๆที่ดู YouTube ผมอยู่ตรงนี้ 1อาหารเค็มๆอาหารเผ็ดจัด นะครับอย่าดื่มสุราเยอะ นะครับ พวกนี้เป็นต้นเหตุนะครับ พวกนี้เป็นต้นเหตุนะครับที่ทำให้เราเกิดอาการไตเสื่อมได้ น้อยคนมากที่จะปลงได้ขนาดนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยมีแต่คนรอรับบริจาคไตนะครับ อันนี้พี่เขาเนี่ยมีคนมาเสนอให้เลยนะครับ มีคนมาเสนอไตให้ 3-4 ท่าน นะครับและมีผู้ที่คิดจะบริจาค ช่วยเหลือในการปลูกถ่ายไต แต่พี่เกิดผลปฏิเสธ ตามเนื้อข่าวตรงนี้นะครับที่ผมอ่านตรงนี้คือปฏิเสธโดยให้เหตุผลอย่างที่ผมพูดไปแล้วว่า ผมใช้ชีวิตมาคุ้มค่าแล้ว นะครับ นะเขาเขียนว่า ผมใช้ชีวิตคุ้มแล้ว มีผู้ใจบุญเมตตาจะบริจาคไตให้ผมผมได้ขอบคุณและอนุโมทนา ในกุศลจิตครั้งนี้ 3-4 ท่านแต่ผมไม่อาจรับความปรารถนาดี ตรงนี้ได้เป็นไปตามเนื้อข่าวตรงนี้เลย นะครับพี่เกิดผลอายุเท่าผมเลย อายุ 49 ปีครับปีนี้จะขึ้น 50 เท่าๆกัน นะครับ พี่เขาบอกว่าต่อให้มีการเปลี่ยนถ่ายไตก็อาจมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานเพราะอายุไขอาจไม่ได้ยืนยาวเนื่องจากมีโรคประจำตัวมาก จึงไม่คุ้มค่ากับการเสียสละของท่านโอ้ฟังแล้วน้ำตาจะไหล คือคล้ายๆเหมือนกับเขาบอกว่าทำนองว่า เอาไปให้เด็กๆนะครับคนหนุ่มคนสาว หรือเด็กๆที่มีอายุน้อยๆที่ยังคงสามารถใช้ชีวิตยาวๆได้ ทำตัวเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองได้ นะครับคือเหมือนกับพี่เขาปลงสังขารนะครับ พี่เขาปลงสังขารครับท่านเท่าที่ผมอ่านเนื้อหาข้อความข่าวตรงนี้นะครับ การรักษาต่อจากนี้จึงต้องใช้ความระมัดระวังและไปพบแพทย์เป็นประจำ แต่ยังคงสามารถทำงานด้านกฎหมายได้นะครับ คือเป็นตายระยะสุดท้ายก็จริง นะครับแต่ยังคงทำงานได้แต่อาจจะต้องลดลงแล้วก็ ไปฟอกไตบ่อยขึ้น นะครับ พอผมอ่านข่าวตรงนี้ปุ๊บ ทำให้ผมนึกถึงน้องผม อยากให้เขาถ้าเขาดูคลิปนี้อยู่ นะครับเอ่ยชื่อก็ได้ครับนะครับอยากให้บ่าวต้นดูแลรักษาตัวเองให้ดีควบคุมการกิน นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบาหวานความดันต่างๆอยากให้บ่าวต้น นะครับควบคุมตัวเองให้ดี ในฐานะที่พี่เป็นพี่พี่ก็ขอเตือน ด้วยความห่วงใยและก็ยกตัวอย่างของพี่เกิดผลให้ฟังว่าเวลาเป็นขึ้นมาแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ลำบากมากๆนะครับทุกท่าน นะฮะ ในเนื้อข่าวยังมีบอกงี้ครับว่า พี่เกิดผลเนี่ยเดิมทีเป็นคนหนองบัวลำพูมีความยากจนเรียนจบ ก็เข้ามาทำงานก่อสร้างด้วยนะ ต่อมาก็ไปเรียนนะครับหาเวลาไปเรียนนะฮะนะครับเรียนจนกระทั่งจบนะฮะ ผ่านความลำบากมาเยอะ นะครับ จนกระทั่งเมื่อปี 40 ดิ้นรนเอาตัวรอดเพื่อปากท้องด้วยการหากับแท็กซี่ก็มี นะครับนะฮะเรียนกฎหมายจบ 4 ปีนะครับก่อนจะได้ใบอนุญาตว่าความด้วยแรงกดดันต่างๆที่ทำให้เป็นคนมุ่งมั่นในการต่อสู้ชีวิต นะครับวันนี้ที่ขึ้นไลฟ์ตรงนี้ ด้วยความปรารถนาดีในการส่งความห่วงใยขอให้ทุกท่าน ส่งความห่วงใยความปรารถนาดีไปยังพี่ทนายเกิดผล นะครับขอให้พี่หายไวๆ ขอให้พี่ แข็งแรงขึ้น นะครับและกลับมาเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนในเรื่องของการเป็นที่ปรึกษากฎหมาย นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมทนายสมเกียรติขอยกย่องพี่เกิดผลก็คือ พี่เกิดผลเป็นตัวอย่าง ที่ดี ในเรื่องของการมีธรรมะในใจตัวเอง นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปลงสังขารตัวเองในเรื่องของการมีคุณธรรมในการไม่เบียดเบียนผู้อื่น จริงๆแล้วมันจะเรียกว่าเบียดเบียนก็ไม่ได้เพราะผู้อื่นเขาเต็มใจให้แต่พี่เขามีความรู้สึกว่าไม่ขอรับและขอใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในสภาวะที่ตนเองเป็น ต้องยกย่องน้ำใจจริงๆนะครับทุกท่าน นะครับอันนี้ผมต้องยกย่องน้ำใจพี่จริงๆนะครับ ถ้ามีโอกาสจริงๆที่ได้มีโอกาสลงไปกรุงเทพอาจจะมีโอกาสหาเวลาไปเยี่ยมเป็นการส่วนตัว นะครับถ้ามีโอกาสนะครับมีโอกาสได้ลงไปกรุงเทพและมีเวลาจริงๆจะขออนุญาตไปเยี่ยมพี่เขา นะครับและก็ไม่มีการถ่ายทอดสดอะไรทั้งนั้นไปส่วนตัว นะครับเขาเรียกไปในฐานะทนายความ เหมือนกันนะครับไปฐานะเพื่อนทนายด้วยกันนะครับ ไปอย่างกับที่ทนายตั้มไปนะครับไปแสดงความห่วงใย เรื่องปัญหาสุขภาพทุกอย่างนะครับการเจ็บไข้ได้ป่วยกำหนดไม่ได้แต่เราสามารถป้องกันได้ นะครับเราสามารถป้องกันได้ นะครับ ถ้าเราไม่อยากเป็นโรคไตอันดับแรกคืออย่ากินเค็มจัดเผ็ดจัดและการดื่มสุราต้องให้น้อยๆนะครับถ้าเป็นไปได้ก็เลิกดื่มไปเลย นะครับสี่ก็คือเรื่องของการทานยามากๆคือบางคนป่วยเป็นโรคอะไรบางอย่างที่ต้องทานยาประจำมันก็มีโอกาสที่จะไปทำลายไตหรือทำให้ไตเสื่อมคุณภาพได้ นะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านจะต้องดู ตัวอย่างของพี่เขาเอาไว้แล้วเราจะได้เป็นอุทาหรณ์ว่า การที่พี่เขาป่วยเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าหนึ่งอาจจะมีคนที่ไอ้เขาบอกป่วยหลายโรค และอาจจะมีการทานยาเยอะ นะครับทานยาเยอะไตก็เลยพังเร็ว นะครับไตก็เลยพังเร็ว นะครับหันกลับมาดูตัวเราเองได้แล้วครับทุกท่าน หันกลับมาสำรวจตัวเรา นะครับว่าเราเนี่ย ลืมดูแลร่างกายตัวเราลืมดูแลคนในครอบครัวเราในเกี่ยวกับสุขภาพไปนานแค่ไหนแล้ว หันมาออกกำลังกายนะครับออกมาออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรงได้แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้น ในตอนต้น นะครับ ของการไลฟ์สด ช่วงค่ำนี้ขอส่งกำลังใจ ให้พี่ทนายเกิดผลนะครับขอให้ทุกท่านช่วยส่งหัวใจพลังบวก3ดวงนะครับเพื่อเป็นการส่งสัญญาณให้พี่เกิดผลด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้พี่ แข็งแรงขึ้นไปไวครับ นี่ขนาดพี่เขามีคดี ที่ค้างอยู่ด้วยนะครับเนี่ยทุกท่าน เห็นบอกว่าเหลือสืบพยานอีกแค่2ปาก นะครับ นี่ฮะ แล้วก็ เห็นบอกกำลังใจดี นะครับไม่ขอรับบริจาคไตเผยใช้ชีวิตคุ้มค่าแล้ว สุดยอดครับพี่ แกไปไหว้พระธาตุพนมมา แล้วก็บอกว่าขับรถเที่ยวมาเรื่อยๆแล้วก็มาเจอที่กกอกพอดีเลยแล้วผมก็ได้คุยกับพี่เขาสักประมาณเกือบ20 กว่านาที น่าจะ20 นาที อัธยาศัยดีมากอ่อนน้อมถ่อมตน นะครับอัธยาศัยดีมาก อ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็ไม่ถือตัวอะไรเลย ภาษา วัยรุ่นก็บอกปอนปอน อ่ะ ผ่านเรื่องที่เกิดผลไปก่อน แถมอันนี้จะแถมนิดนึง หลังจากที่เกิดความไม่เข้าใจ ในโลกโซเชียลหลายๆเรื่องนะครับที่มี ความไม่เข้าใจกันในโลกโซเชียลในวันสองวันมานี้มันทำให้ผมเรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง มันทำให้ผมเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจริงๆด้วยนะครับว่า ในโลกโซเชียลไม่มีมิตรแท้ถาวรไม่มีศัตรูถาวร ทุกท่านครับไม่มีมิตรแท้ถาวรไม่มีศัตรูถาวร และเมื่อสักครู่นี้มีคุณแม่ท่านหนึ่งโทรมาหาผม ฮัลโหลลูกทนาย แม่เห็นในโซเชียลจะมีคนกำลังบ้านะอุ้ย แม่เขาบอกกำลังจะมีคนกำลังบ้า นะครับสติสตังไม่อยู่กับเนื้อกับตัวครับ ผมก็เลยบอกคุณแม่ครับปล่อยผ่านไปเถอะ นะครับเดี๋ยวคุณแม่เป็นความดันนะ ครับทุกท่าน มันเริ่มเลวร้ายลงทุกวันนะฮะมันเริ่มรุนแรงขึ้น มันเริ่มรุนแรงขึ้นมันเริ่มหยาบคายขึ้น นะครับมันเริ่มลืมความเป็นคนขึ้น นะครับความขัดแย้งในโลกโซเชียลที่มีการแบ่งเป็นสองฝ่ายมันเริ่มรุนแรงขึ้นแล้วครับทุกท่านอย่างไรก็ตามมันก็ต้องถึงวันที่มันจะต้องมีวันจุดจบของมัน นะครับเราจะไปทะเลาะกันเพื่ออะไรครับทุกท่าน เราจะไปเถียงกันเพื่ออะไรครับ นะวันนี้อยากให้ทุกท่านปล่อยผ่านนะครับ หลายท่านที่มาคอมเมนต์ไม่ดีต่างๆนานาอยากคอมก็คอมมาเลยครับไม่มีปัญหา นะครับอยากคอมเมนต์อะไรก็คอมก็มาเลยครับ นะครับผมถือว่าเฉยๆโดยเฉพาะยิ่งมาฟังเรื่องชีวิตของพี่เกิดผลแล้วเนี่ยนะครับอายุเท่ากันด้วยนะ ทุกท่านครับพี่เกิดผลกับผมอายุเท่ากัน49ปีผมอาจจะแก่กว่าหรือเปล่าไม่รู้เพราะผมจะเข้าย่าง50พี่เขามองโลกความเป็นจริงว่า พี่เขาอยู่จนอายุปีนี้49ปีจะ50แกบอกแกคุ้มแล้วอ่ะ แต่คนบางคนยังบอกว่ายังไม่คุ้มเลย ฉันอยากจะอยู่100 ปี นะครับโดยที่ไม่ได้มีการปลงอะไรบางอย่างเลย นะครับ วันนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าจะต้องเรียนรู้จากคำพูดของพี่เขา ในการปลงซะทนายสมเกียรติปลงตัวเองซะ ไม่รู้อนาคตในวันข้างหน้าปีหน้าปีที่2ปีที่3จะเป็นอย่างไร นะครับมีวันพบก็มีวันจากโอ้ยน้ำตาจะไหลพี่เอ้ย นะครับมีวันพบ มาเพื่อพบกันและจากกันในคราวต่อไป คือตัวพี่เขาเองก็บอกเขาขอใช้ชีวิตแบบนี้ ไปจนวาระสุดท้ายทุกท่านดูน้ำใจพี่เขา นะครับ ถ้าวันนี้เราไม่หยุดทะเลาะกันไม่หยุดด่ากัน ถ้าวันนี้แต่ละคนแต่ละฝ่ายยังไม่มีจิตสำนึก นะครับ อีกไม่นาน มันก็จะเกิดความแตกหัก และเมื่อแตกหักขึ้นมา สิ่งที่ได้มาก็คือความสูญเสียทั้งสองฝ่ายไม่มากก็น้อย อันนี้เรื่องจริงนะครับ ผมขอบคุณพี่เกิดผลที่ลงข้อความดีๆใน ข่าวแล้วก็ทำให้หลายๆคนได้อ่าน นะครับแล้วก็ได้เรียนรู้แล้วก็ได้ ใช้แนวทางของพี่เขา นะครับขอบคุณพี่มากนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้คุณทนายเกิดผลนะครับทุกท่านครับเราส่งกำลังใจให้ ทนายเกิดผลนะครับเขามีแฟนเขามีเพจของเขานะครับทุกท่าน นะครับพี่เกิดผลจะมีเพจของทนายเกิดผลนะครับใครอยากจะเข้าไปให้กำลังใจพี่เขา เข้าไปดูในช่องเพจของทนายเกิดผลแล้วก็ส่งข้อความให้กำลังใจดีๆไป ท้ายสุด และสุดท้ายที่ผมอยากจะบอกเกี่ยวกับคลิปนี้ก็คือ อย่ายูทูบเบอร์หลายๆช่อง FC หลายๆท่าน อย่าถลำไปกับโมหะจริต อย่าถลำไปกับความแค้น อย่าถลำไปกับความโกรธเกลียด นะครับถ้าวันนี้คุณปล่อยวางความโกรธเกลียดไม่ได้ ทิ้งศักดิ์ศรีจอมปลอมไม่ได้ นะครับ และมีการต่อยอดในการด่าทอกันไปหรือส่อเสียดกันต่อไป สุดท้ายสิ่งที่คุณจะได้รับก็คือคำส่อเสียดการต่อว่ากลับมา ช่อง YouTube เปรียบเสมือนกระจก เราส่งอะไรออกไปเราจะได้อย่างนั้นกลับมาคุณส่งความเกลียดออกไปคุณจะได้ความเกลียดออกมา ยูทูบเบอร์ทุกช่องจะต้องลดละ สิ่งที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ นะครับใครไม่ลดไม่เลิกไม่ละก็สุดแล้วแต่คุณ นะครับวันนี้ถ้าหากคุณต้องการเอาชนะค้าคาน นะครับผมตอบกับคุณเดี๋ยวนี้ได้เลยว่าในโลกโซเชียลไม่มีคำว่าชนะ ผมได้รู้แล้วครับว่าไม่มีคำว่าชนะวันนี้เราด่า10พรุ่งนี้เขาด่า100พรุ่งนี้เราด่าเขากลับไป 1,000 พรุ่งนี้เขาด่ากลับมา 10,000มีแต่จะเพิ่มความโกรธมีแต่จะเพิ่มความเกลียด มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นะครับจงใช้ช่อง YouTube ของคุณในการทำมาหากิน จงใช้ช่อง YouTube ของคุณในการส่งสื่อ ความรู้สึกดีๆออกมา อย่าใช้ช่อง YouTube ของเราในการแสดงความโอหังอหังการ นะครับอย่าใช้ช่อง YouTube ของเราแสดงความเก่งกาจ นะครับ นะฮะอย่าใช้ช่อง YouTube ของเราเป็นเครื่องมือในการทำลายคนที่เราไม่ชอบเมื่อสิ่งต่างๆที่ผมพูดทั้งหมด5ข้อนี้ ย้อนสอนกลับมาหาคุณเมื่อไหร่ คุณแทบจะเก็บกระเป๋าไม่ทันเลยนะครับ ความเสียหายนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันจะถาโถมเข้ามาหาคุณและครอบครัว หยุดได้หยุดตั้งแต่เดี๋ยวนี้และหยุดที่ตัวเราเอง องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้พูดกับองคุลิมาหรืออหิงสกะนะครับอหิงสกะนะครับ ชื่อเดิมคืออหิงสกะ ซึ่งเวลาฆ่าคนจะตัดนิ้ว จึงมีฉายาว่าองคุลีมานนะครับพูดง่ายๆคือมารนิ้วนี่แหละครับ องคุลีคือนิ้วนี่แหละครับนะตอนที่องคุลิมานกำลังจะเข้าทำร้ายองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยเดินไปเรื่อยๆองคุลิมานก็วิ่งไล่ตาม ตามเท่าไหร่ก็ตาม พระพุทธองค์ไม่ทันจึงตะโกนบอกว่า สมณะหยุดเดี๋ยวนี้นะครับ พระพุทธองค์หันกลับมาและบอกกับทางองคุลิมานว่า เราหยุดแล้ว ท่านล่ะ ท่านต่างหากล่ะที่ยังไม่หยุด องคุลิมานได้ถาม และมีการต่อว่าพระพุทธองค์ว่า ทำไมถึงบอกว่าตัวเองหยุดทั้งที่ตัวเองยังเดินไม่หยุดและเขาไล่ตามไม่ทัน พระพุทธองค์ตอบองคุลิมานว่า เราหยุดเบียดเบียนผู้อื่นเราหยุดฆ่า ทำร้ายเบียดเบียนชีวิตผู้อื่น เราหยุดทำบาปทุกอย่างหมดแล้ว แต่ท่านต่างหากล่ะที่ยังไม่หยุด ทุกท่านเชื่อไหมครับ ตามที่มีการเล่าขานมาคือ มีดหรือดาบในมือขององคุลิมานได้หลุดลง และก้มลงกราบองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าและถวายตัวถวายตน ขอบวชนะครับเป็นศิษย์ตถาคต นะฉันใดก็ฉันนั้นครับ หากใครก็ตามที่ยังคงทำร้ายบุคคลอื่นอยู่ไม่ว่าด้วยวจีกรรมนะครับ วาจากรรมังวจีกรรมังเนี่ยนะครับ ถ้าหากท่านสามารถหยุด ต่อว่าด่าทอใส่ร้ายป้ายสีบุคคลอื่นได้ท่านก็สามารถหลุดพ้นเหมือนกับที่องคุลิมานได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์นะครับ ผมไม่รู้หรอกว่าใครตอนนี้กำลังทำอะไรผมไม่รู้หรอกว่าใครจะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดไหม เราอย่าไปบังคับให้เขาหยุดด่าเราครับ FC ครับยูทูบเบอร์ที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังผมนะ เราอย่าไปบอกให้เขาหยุดด่าเองหยุดด่าข้าก่อนสิข้าจะหยุดด่าเอง เองหยุดว่าข้าก่อนสิข้าจะหยุดว่าเอง หยุดที่ตัวเราได้ไหมครับ นะครับและถ้าหากเราหยุดแล้วแล้วเขาไม่หยุด ก็ถือว่าซะว่าเป็นเวรเป็นกรรมของเขา นะฮะ นะทุกท่านครับ ผมเอง ก็ไม่ใช่เป็น คนที่มีศีลสูงอะไรมากมายหรือเป็นคนที่มีความรู้ธรรมะอะไรมากมาย แต่เป็นคนที่พอจะเข้าใจ นะครับพอจะรับรู้ผิดชอบชั่วดี พอจะรับรู้ได้ ความเสียใจความทุกข์ความสุข ผมพอจะรับรู้ได้ผมมีสติปัญญาเพียงพอที่จะรับรู้สิ่งต่างๆที่หลายๆคนสอนผม นะครับเพราะฉะนั้นผมจึงถ่ายทอด ความรู้สึกนึกคิดให้กับทุกท่านให้รับรู้ ความรู้สึก ที่ ผมส่งออกไป นะครับโดยบอกกับทุกท่านว่าให้หยุดทำร้ายคนอื่น นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ สิ่งที่ผมถ่ายทอดกับทุกท่านณขณะนี้ เป็นธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่ผมพูด ไม่ใช่ผมพูดครับ เป็นคำพูดขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งตรัสไว้เมื่อ 2,500 กว่าปีก่อน นะครับและมันยังคงทันสมัยมาจนปัจจุบันนี้ ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่เคยล้าสมัยเลย
ช่องนิดวีแฟมิลี่ก็ขอภาวนาให้ปาฏิหาริย์จงเกิดแก่ท่านทนายเกิดผลให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บในเร็ววันดีวันดีคืนหายวันหายคืนด้วยค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ท่านทนายเกิดผลแก้วเกิดด้วยค่ะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะขอ FC ที่รักทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง ให้เป็นสีดำเพื่อให้ได้รับการแจ้งเตือนในทุกๆครั้งที่แอดนิดลงคลิปหรือขึ้นไลฟ์สดด้วยค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะขอขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย